สวัสดีค่ะบอสกับซอทำอะไรคะ
เก็บของค่ะ
เอาบอสกับซอเก็บของเหรอ
ใช่
เอาเพิ่นไปน้ำกันละติ
ไปแล้ว
เอา
เขาบ่เห็นดอก
ปาดขึ้นมาถิ่มลูกน้องไปค่ะแท้แท้
ทีมลูกทีมเต้าเนาะ
เออถิ่มลูกถิ่มเต้าโอ้ย
ให้ได้ปะ
ให้เลยให้เลย
ให้ได้ปะ
ให้เลย
ไป
โอ้ย บอสกับซอถิ่มลูกถิ่มเต้าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่นี่
ดีปะเจ้าว่า
อันนี้ตนแต่เนาะไม่น่ากินแต่เนาะ
นี่ยายยายนี่นี่นี่
นี่อย่าง
อ่ะ ให้ชุดหนึ่ง เอาไปกินชุดหนึ่ง
อะไร
ขนม
การกูก็ได้ขนมไรเถอะกูอยากขี่รถ
ได้ขนมไหลอย่างได้สองถุงเขาเลยตัวนี้ แม่
หาน้ำมากินหน่อยสิอยากกินน้ำน่ะ
เอาเยอะเดี๋ยว
มาขอกินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปน้ำกันแล้วน้ำเย็นๆบ่มีบ่นี่ในทางนี่บ่มีแช่เย็นบ่
บอกกินน้ำอุณหภูมิปกติ
โอ้ย
พี่ว่าพี่แอมไม่กินน้ำเย็นกินน้ำอุณหภูมิปกติ
หมุนเลยนะ
กินน้ำอุณหภูมิปกติ
พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ไปไหนละจวง
ไปเตรียมตัวพรุ่งนี้จะเดินทาง
เตรียมที่ไหน เมื่อว่าพ่อกับแม่ที่นอนใส่มือนี่
จากบลูไม่ได้ถามเด้
คอนโดบ่ คอนโดที่ขอนแก่นใช่ไหม
ไม่ได้ถามก็คือแยกกันแล้วก็ จะต้องเก็บของ
บ่ เมื่อว่าพ่อใจของขวัญมันเกิดกันบ่
ฉันบ่มั่นใจ
<laughs> มันก็ซ่องคิดโดนแท้ ท่านบ่มั่นใจ
ฉันต้องว่าต้องมีล่ะ
ต้องได้แหละเนาะ
ก๊อกสามเนี่ย
วะก๊อกสามเอาย่างจวง ก๊อกหนึ่งก๊อกสองจะใส่
บอ เอาเพิ่นก็มานำกันแรกๆคันดี
บ้าที่ไปให้กัน
เออแล้วก็ เวทีคอนเสิร์ตเนี่ยเพิ่นก็เอาเค้กแล้วก็อันเค้กอันสีส้มนั่นน่ะสองสั้นสองสั้นน่ะนะไปเซอร์ไพรส์กันดี
บ้า สีส้มเนาะบ่
แต่บ่รู้ว่าสิมีกลับไปว่าสิมีบ่
โอ้ยเอากลับไปก็ต้องมีแหละเนาะเพราะมีเลยไปสองคนแหม
ค่อยบ่ฮู้เนาะ
ไปรถปาเจโร่ติ
ฮะ
ไปรถปาเจโร่นะบ่
แมน
ปาเจโร่
บีเอ็มออกบ่ได้
รถซ้อบีเอ็มออกมาได้ เอาเสียงไฟถ่ายคลิปให้แน่โอ้ย ซ้อกับแม่พ่อกับแม่ทิ้งจวงนะคะ จวงก็ได้
ไม่พรุ่งนี้ก็จะไปรับอยู่อุบลไง
อ๋อเหรอ ไม่มีซอทั้ง4 วันมันบ่16 16 10 27 28 29มันบ่3 มื้อเล่นบ่ นะคะพี่น้อง รถตู้คันนี้กะสิ นำพา
นำพาชุด
จวง
เครื่องแต่งตัว
แล้วก็โชเฟอร์ ซอยโยก ไปนำกันมือนี่
นำก้นกันไป
เสร็จงานจะไปได้บ่นี่ รถต้องไปได้รับสอดแจงเนาะ
เศร้าพูดล่ะ
เศร้าเอาคืออยู่เศร้า อีจวงมีแผนน่ะ
ไปม่วนน้ำเพลินก่อน
ไปม่วนนะเพิ่น
ให้กำลังใจใจกระร้อยค่ะวันนี้
ต้องแจกทิปเด้อนี่ซ้อจวงแจกทิปหน้าเวทีฉะนั้นมันไว้เด้
แกอีกแล้วตี
เอาไม่ยังจะของเงินส่งยานเขาแห้งเถอะ ไปลักคุยกับเมียมาแม่นบ่บางเรื่องนี่
บ่เป็นเมีย
เห็นแชทคุยกันอยู่ผู้ใด
คุยเลยครับ
ฮะ
เออก็คุยกับเจ้าอยู่เด้สิไปคุยกับ
บางเรื่องนี่คุยกับไผแชทคุยกับไผ
บ่ได้คุยกับผู้ใดเพิ่นทักมาบอกว่า
คือบ่เกรงใจเขาแน่
เพิ่นบอกว่าเก็บของให้มันหมดนะ จะลืมของ
เออ
บอดบอก
แม่นครับพรุ่งนี้จะได้ไป
บอด บอดรู้ซอ
ทั้งบอสทั้งซอนะ
บ่เพิ่นเพิ่นแชทมาสั่งงาน
แม่น แม่นครับ
เพิ่นไปไสบัดนี้
ไปไสบุ
วาย
ผมบอกมากกับบ่เห็นผู้ใดหรอก
เตี้ยไปนำกันสองคน พี่น้องเพิ่นไปนำกันสองคน
ทิมก็รถไว้ให้นี่
ทิมแต่รถไว้อีหยังก็บ่เอาทิมลูกทิมเต้า
นะ
จวงเธอน่ะเป็นลูกโสทิม เธอเป็นลูกพ่อแม่โสทิม
ฉันไม่ได้แคร์
วายฉันว่าได้แค่
ว่าแต่เอาเงินไว้ที่แม่ฉัน
เอาติโอ้ยกระเป๋าเงินนี่บ่ทันได้อันนั้นอยู่ติ
เออ
ปาดเลิศ
มีขนมมีเงิน
มีแต่ขนมว่าแต่มีขนมมีแนวกินเขาก็บ่ได้อยู่ได้เขาบ่ได้
อ๋อมีผู้ชายอยู่ในหน้าห้านมื้อนี้
บ่กิน
อ๋อ
เขาบ่ค่อยกินแล้วมันเป็นเจ้าแล้ว
เพิ่นไปนำกันแล้วพี่น้องเพิ่นไปนำกันแล้ว
ทีมแต่ลูกแต่เต้าไว้ทีมแต่เคียงไว้
เขาไปแล้วสองคนทีมจะลูกจะเต้าไว้ทีมจะเคียงไว้ เคียงหยัง
นี่ได้เคียงประดับประดา
ภาษาอีจวงเว้ายากเนาะ
เคียงประดับประดาสุดนอนสุดเซอร์นี่เด็
บ่อ๋อ
แล้วก็เมียนสุดเมียนเต้นตัว
อืมโอเค เขาจะไปยังกันเนาะ
พี่น้องหน้าเวที
บอสกับซอจะไปอะไรกันนะ
ไปถ่ายรายการซุปเปอร์มัมพรุ่งนี้ค่ะ
บอสเลิกแล้วนี่แม่
ก็เตรียมตัวไปขึ้นเครื่องครับ
ไปกินข้าวต้ม ต้องไปกินข้าวก่อนแหละอันดับแรกต้องกินข้าวก่อนเพราะเหนื่อยๆไง
เรามากินข้าว
เหนื่อย
เลิกงานปุ๊บเรามากินข้าว
เหนื่อยๆต้องกินข้าวแล้วทีนี้ ต้องมีจิบไวน์ด้วยกันสองคนด้วยแหละ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิด
ใส่เดี๋ยวนี้
ต้องเฉลิมฉลองจิบไวน์
กูไม่ได้ซื้อไวน์
เอาไม่ได้ซื้อไวน์ติซื้อหยังสนัดจวง <laughs> ซื้อหยังไป
น้ำเปล่าค่อยซื้อน้ำเปล่า
อ๋อติอ๋อเออก็ต้องนั่นนู่นนี่ แล้วเพิ่นก็แจ้งแจกของขวัญวันเกิดกันนะคะ
อย่าห้องแหงไหล
เอาฟินเนาะ
สิตื่นแถวบ้านไกล
มาตื่นก็ตื่นโลดกูฟิน
ไก่มันสิตื่นโอ้ห้องอู
โอ้โอ้ไปเลยเด้อพี่น้องเพิ่นไปอีหยังกะจังรุ่นกันเบิ่งเออเพิ่นอาจจะไล่สดอยู่ก็ได้อ๋อโอ้ยก็สิบ่ไล่ดอกติ
ไปไล่เฮ็ดหยังเนาะ
เออเนาะจักสิไล่เฮ็ดหยังเอ้ยขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ